โชว์เเลยแต่หลังลาตรงนี้เรามีความกดดันด้วบก็กดดันค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเพลงค่อนข้างเป็นไวรัลค่ะอย่างเยเล่มหรือว่าเออไส้ในเรื่องก็แบบคนเต้นตามแต่ละคือเพลงต่อไปที่เราจะเอาลงสกิปก็ค่อนข้างคิดหนักว่าจะต้องเป็นเพลงอะไรดีก็ทกําการบ้านหนักพอสมคบบวอรอย่างโชว์ความพิเศษอะไรยังไงโชว์นี้จริงๆเป็นเพลงของเองนะคะเป็นเพลงที่ปล่อยมานานแลวด้วยแต่ว่าพอมีแดนเซอร์ชายเข้ามาเรามีการเปลี่ยนท่าเต้นเปลี่ยนโชว์ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวได้ชมกันค่ะ ตื่นมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่ายังไงก็เลิกงานระหว่างนั่งรถก็จะฟังเพลงไปด้วยแล้วก็คิดงานไปด้วยค่ะหรือทุกเวลาที่เราว่างก็จะคิดงานไปอย่างเดินพรเมื่อกี้ทำวอร์มใช่ไหมคะที่ขึ้คอร์ดวอร์มเหรอวอร์มเปล่าเพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้เต้นแต่ว่าพีุ่คอมาว่าอาจจะต้องวอร์มอต้องมีขีดอรบนเวทีไหมคะื่ีจริงๆแล้วบนเวทีทำคาดตออะไรไม่ได้มันเป็นยังไคะ เราคาดหวังไม่แต่ละตอนที่เราไปโชว์แต่ละที่มันมีความสนใจเพราะว่าแต่ผมบอกถ้าจ้างลำไยไปมันต้องดึงใหญ่เก่งไปตรงนี้ต้องสิ่งอยไรคือก็ถามว่ากดดันไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้กดดันจนจนกระทั่งแบบไม่เป็นตัวเองค่ะคือเพราะว่าทุกโชว์ของเราเราก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเราใส่ความเป็นธรรมชาตินะคะมันก็เลยจะแบบแต่ละงานออกมาก็จะไม่เหมือนกันอย่างการคิดโชว์แต่ละโชว์มาอย่างไรฮะคอนเซ็ปต์โชว์แต่ละโชว์นั่นจะออกมาเอามาเลยคือดูดูกันค่ะคอนเซ็ปต์ก็เป็นลำไยนะค่ะว่าตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนที่ถถนนััดดรร้องงเเพล็ว เพลงโจ๊กสนุกสนุกเราจะไม่ค่อยถนัดร้องเพลงช้าเพลงช้าก็จะมีนานๆทีค่ะก็จะเน้นความสนุกส่วนใหญ่ส่วนเพลงช้าก็จะมีแกล้เลี่ยนบ้างเป็นบางช่วเอองเก็อย่างหลายคนมองว่าตารางาางานเราเต็มเต็มทั้งเดือนเลยเดือนนมีประมาณสักเท่าไหร่นอกจต่งานมากกว่าสามสิบเลยเดือนนี้มีห้าสิบสมามห้าสิบสาม้าสิงานเราแต่งเราแต่งงานคิวโชว์ยังไงก่อนตารางงานเรื่อง กิดเรื่องตารางงานจะเป็นเรื่องของค่ายบริหารให้ค่ะว่าเวลาอ่ารับได้ไหมถ้าเกิดมีงานติดต่อเข้ามาเวลาเราวิ่งทันไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของค่ายมากกว่าแล้วก็บริหารเวลานอนของเราเองค่ะอย่างนี้เราเ็คนที่ต้องกับงานบ้างแล้วก็ว่างงานเราแน่นมากเลยทุกวันทุกวันหนูคิดว่าตอนนี้สุขภาพหนูน่าจะชิมไปแล้วชินไปแล้วชิมคนดียวแดนเซอร์ชิมด้วยมั้แดนเซอร์อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะโดยเฉพาะแดนเซอร์ชายประกวดว่าอยู่วงลำไยก็คือแดนเซอร์มีบ้านมีรถกัน คนไหนที่บอกว่าทำบ้านบ่อนรถได้หมดแล้วก็ยังมีเงินเก็บมีมีบ้านมีรถกันค่ะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าจะเลือกเก็บกันแบบไหนมากกว่าไยค่ะถ้าเรารีเจรที่แบบทำงนเซอแดนเซอร์กัเราด้วยคอยมองการดีใจค่ะเพราะว่าตัวเราเองก็คือพยายามอยากให้ทุกคนมีบทบาทในวงอยากให้เป็นที่จดจำค่ะเพราะว่ามันจะได้แบบไฟกันนั้งทีมเลยพอคนมาดู มันก็จะสนุกไปด้วยเมื่อแบบคนทุกคนมีแฟนคลับเราสามมันเล่นกันได้กับทุกคนอย่างประตูปุกว่าอย่างเงี้ยเรามีระเบียบไหมครับว่าต้องมีกดข้อห้ามอะไรไหมข้อห้ามแบบต้องแผงอะไรไหมเรามีบอกหรือเ่ามีขอกฎจริงจริงหนูนี่ว่าทนกคงมีค่ะวงหนูก็มีแต่ว่าก็เป็นกฎทั่วไปอะไรเงี้ยมีประมาณไหนที่ที่ไปวบอสขอพิเศษเลยเพราะว่ามันจะต้องเชิญทุกทุกนมันจะต้องไม่เจ็บไม่ตายไม่หายไม่ปวดเกืออย่างของหนูเนี่ยคือ ลาได้ป่วยได้เราเราไม่ได้ห้ามเพราะว่ามันห้ามสุขภาพไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีกรณีฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ให้เสียงานก็ประมาณนั้นเลยจะมีตัวสำรองไหมคือว่าตีดใครค็คนป่วยสองคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะก็จะมีะสำหรับแต่ละคนไปว่าอย่างเรสเซอร์หญิงก็จะมีคนที่มาแทนประจําอยู่เรสเซอ้์อชายก็เหมือนกันก็จะหาะให้หาไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้เราป่วยจะไปต้องลาเนี่ยจะต้องมีใครมาแทนแต่ว่าก็ต้องผ่านเราก่อนว่าโอเคไหมอนะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไหมมีแค่ถ <c oughs> ้าใครยืดขาไหนแค่ลำไหฮะ ถ้าความดื้อหรอให้ใครเรียนอันนี้ไม่รู้เลยถ้านุ้องดูเลยอ่ะก็มีบ้างอ่ะแต่ก็ไม่ได้ ความเป็นผู้ชายอยู่ที่เราจะอาจจะต้องติดกับนิดนึงเรามีกฎไหมว่าถ้าทําอย่างเงี้ยขึ้นทันบนหรือว่าตอนนี้เริ่มจะมีแหละเพราะว่าเพราะว่าเด็กชายร่วมไม่น่าอดี่ลวนลามเยอะเกินก็อาจจะโดนดุก็ได้ทางอ่ะจะมาล่าคนที่ตำรวจเอามาติดตัวอ่ะตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นยังไงยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้พี่เขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วค่ะก็ยอมรับว่าวันนั้นมีอาการเมาเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือเหตุการณ์หนูไปนั่งกินหม้อไฟค่ะก็ไปกับโรเซอร์นี่แหละค่ะไปกันแต่ว่าไปกันสี่คนแล้วทีนี้เรียความ่าที่เขาน่าดูน่าจะดูเมือนจะเา็นพ่ค่ะเขามาเพิ่มเติม แต่ว่าภาษาต่างเรียกอะไรมันเริ่มแบบชุลมุนเลยค่ะเขาก็เริ่มแบบว่าไอ้เที่ยไอ้สัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะอย่างแรกแกมีใครช่วยเจรจาให้เป็นคำรำมใหญ่ตอนนั้นมีแค่หนูมิ้นพี่เก๋แล้วก็บอสมีสี่คนเนาะก็เราก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าตอดีว่าเจ้าของร้านเขาก็อยู่เขาก็พยายามแบบว่าเออบอกให้ใจเย็นเพราะว่าถ้างนั้นเขาก็น่าจะเป็นลูกค้าประจัดด้วยเจ้เขารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นลำไยเราก็ตั้งใจจะมาแบบว่าชิลๆตอนแรก เพราะว่าเขาพูดเสียงดังค่ะพูดประมาณว่าเอ้ารำไงเหรอ แเราก็พยายามนิ่งค่ะเพราะเราก็ไม่อยากดิ้นถ้ามันเรียกมาเราไม่ยอมจเร้องไร,งรงใช่ห้ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ติดต่อมาขอโทษแล้วผมก็ยอมรับว่าตองน,นั้นขอโทษนะมีอาการ อ่นแล้วเลยเหรอคนเราหรือว่าปวดเห็นใจน้องมากๆเลยค่ะไม่ไม่ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้ซึ่งคนที่ทถามว่าผลกรรมอ่ะมันทำทำไมอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยนี้สิ่งที่ยึดติดใจน้องอะไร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 นะคะก็น่าจะต้องเป็นครอบครัวแล้วล่ะค่ะเพราะตอนนี้หน,น,น,นูว่าครอบครัวอาจจะต้องช่วยซัพพอร์ตน้องเพราะว่าคนใกล้ตัวต้องให้กำลังใจน้องมากๆค่ะเพราะไม่งั้นตัวน้องเองกลัวว่าน้องจะแบบว่าติดตบที่เลย คก็เหมือกันแต่่าเขาเนีาจับดันน้อยค่ะ